คนเก่งไปลงน้องเจ๊ลงไปช่วยน่ะ
อืม
ลงไปช่วยแต่ลูกน้องที่ร้านไงเลย ใจฮะแต่น้องมีสติดีมาก มีสติเป็นวันอะ ไม่รอได้ประวันคืนแล้วก็นี่ไง มันมีรางเนาะแล้วเลยตรงนี้ไปนู่นลอยได้ไงลอยไปนู่นได้ไงหนู
เออ
ไม่รู้ครับ
ครับ
ก็เล่นจากนี่ไป
อยู่ดีไปนู่น
เออที่ท้องก็เลยไปถึงนู่นได้ไง งงอะไปได้ไง มันมีรางไงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เพราะตรงวันตายตรงนั้นคนนึงแต่ตรงวันตายนู่นปีแล้วมันดูข่าวแล้วตายตรงนี้นะที่น้องคนมา
ไม่ใช่ เจ๊
ตรงนี้เหรอ
แต่ตรงนี้เองตายนะ
เจ๊แต่มันจะขาวมันยังรู้สึกว่ายังถึงพื้นอยู่เลยดินทรายเลยนะ
ตอนแรกเท้าถึงพื้นแต่ไปถึงนู่นไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงแป๊บเดียวเนี่ย
อยู่ดีๆก็ไป
ยิ่งมีคลื่นใหญ่ขึ้น
ขึ้นมาหน้าเห็นหน้าเหลืองอ๋อยจำไม่ได้ใช่คนนี้ป่ะเดินไปดูใช่หน้าเหลืองมาก
ใช่น่าซิ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกน้องมันถอดเกงไปเลยแล้วมันปฏิมันมองไม่ช่วยแต่น้องถือห่วงยางใช่ไหม ถ้าเราไปช่วยจะปล่อยห่วงยางไปถึงที่สุด ถึงจะจมไงต้องไปช่วยถึงที่สุดแต่เอาห่วงยางไปอย่าปล่อยห่วงยางเด็ดขาดใครโตยังไงอย่าปล่อยห่วงยาง แล้วห่วงยางไม่ตายแต่ห่วงยาง อย่าปล่อยเด็ดขาดหมดแรงเกาะไว้อย่างนั้นให้เกาะขึ้นฝ่ามือไงไม่ตายอยู่ตกยางไงก็ไม่ตาย ห่วงยางไงก็ไม่ตายลูกไงก็ไม่ตาย
ผมคิดว่าผมตายไปแล้วอ่ะตอนที่
ใช่
ลงมา
เกือบไปแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะแต่มันขึ้นมันเหมือนว่าคือมันหวบมาน้องเข้ามาใกล้ได้ไงมาเร็วนะ
อยู่ดี
อยู่ดีมันหวบเข้ามาเลยนะเห็นเลยว่า
อ่า
มันอยู่ตรงโน้นแหละแป๊บเดียวน้องเข้ามาครึ่งเลยใน
ก็ ก็ผมถือห่วงยางไปมันยังอยู่ไกลอยู่เลย
ใช่และอีกแป๊บนึงอ่ะน้องมันหวบเข้ามาไงเลยนะ แต่มันแบบเหมือนว่ามันตีถึงพื้นเลยไม่ถึงใช่ไหม
เออ
ไม่ถึง
ตกรางพอดีถึงช่วงรางพอดีแต่ดวงดีน้องมันมีสตินะมันมีสติมาก โอ้จะเป็นเมื่อวานอย่างนี้น้องเมื่อวานน้ำจะขาวแล้วแรงกว่านี้ วันนี้น้ำยังแบบยังช่วยน้องให้เขามาได้ดีแล้วล่ะ เดี๋ยว
หน้าพ่อหน้าแม่เลยอ่ะ
คิดถึงไหม ถึงมาก
ใกล้แล้วล่ะ
ดีแล้วแล้วจำไม่บทเรียน จะจำไม่บทเรียนจำไม่เลยแบบเนี้ย
เออ
จะไม่เล่นน้ำถ้าไม่มีห่วงยางนะ
อย่า ถึงมีแต่ก็ต้องมีสติ มีคนลืมตัวเลยนะเล่นไปเรื่อยๆตายหามถึงพื้นแล้วก็จะปล่อยห่วงยางเกาะจนกว่าจะมีคนมาช่วยเองเนี่ยเกาะจนกว่าจะต้องเข้าฝั่งลูกไปไหนหรอกต้องเข้าฝั่งแต่ว่าต้องลอยไปเรื่อยๆมันจะเข้าฝั่ง
แต่มันจะหมดแรง
จะปล่อยห่วงยางเด็ดขาดถึงไม่ถึงตีไม่ถึงพื้นก็จะปล่อยห่วงยาง แต่ว่าเข้าฝั่งต้องเข้าฝั่งลูกไม่ไปไหนหรอก
ดี
เนี่ยหน้าติดกัน
ไม่เมา
คุณเดินมันใช่เปล่าใช่จริงเลยจะไปได้ไงนู่นตรงนี้ไปนู่นได้ไง หน้าพ่อหน้าแม่จะบ้า
ตกมาก
ใช่หรือเปล่าหน้ามึง เดินในตลาดจำไม่ลูกจำนะแต่ตีเราดูดวงยังดีเนาะไม่เป็นไรอ่ะ
เข็ดเลย
ลมดีอ่ะ
จำคนนี้ได้จำคนนี้ได้ที่ลงช่วยแต่น้องอยู่กลางทะเลลงไป
เกี่ยวอยู่หรือเปล่า
ขึ้นล้มอ่ะ ลูกน้องที่ตอง
เกี่ยวอยู่หรือเปล่า
ถอดเกงหมดเลยเหลือเดียวเฮ้ยเอาไม้เนี่ยถือไม้สองคน ไปลง ตกใจงั้นเราอยากช่วย
แต่มัน
จะดูตลอดใช่ไหมคะ
อยู่ดี
จะเฝ้าดูตลอดใช่ไหม
จะบอก ทุกคนเลยนะกูจะบอกจะยืนดูด้วยนะ แต่นี่เราขึ้นด้วยแรงไงก็ ร้านไม่มีแขกเล่นวันนี้ไม่มีแขกเล่นก็เลยไม่เดินทำข้างจมน้ำวิ่งลงไปเลยลงไปดูตายไปจะอยู่นู่นแล้วตายแล้วแล้วอีกคนนึงไงน้องถือห่วงยางจะปล่อยห่วงยางแล้วปล่อยห่วงยางน้องปล่อยทำไมอ่ะปล่อยห่วงยางทำไมอ่ะ น้องปล่อยห่วงยางทำไมอ่ะ
มันหลุดมือครับ
หลุดมือเหรอ เห็นปล่อยห่วงยางกลัวอีก ปล่อยห่วงยางมีช่วงโดนห่วงยางอ่ะเสียววาบเลย ทำไมปล่อยห่วงยาง
ไม่รู้เหมือนกันคลื่นมันมา
ไม่รู้ ไม่รู้
จะปล่อยห่วงยาง แต่ไปนั่นไอ้กุ้งมันช่วยคนนั้นผู้ชายที่นั่นใกล้ๆน้องไอ้กุ้ง มันก็มันไปลงมันสภาพมันถอดไปด้วยกันมันไปลงช่วยเลยดู เห็นที่ร้านอ่ะ
ดียังลงไปช่วย
มันมีสติคุณรวมตัวอยากช่วยแต่น้องปล่อยห่วงยางจะปล่อยห่วงยางจะปล่อยห่วงยางแต่ปล่อยไปแล้วเห็นแล้วล่ะแต่คนไม่ได้ยินไง
พอปล่อยแล้วก็ว่ายไม่ค่อยไหว
ใช่จะปล่อยเห็นปล่อยห่วงยางปล่อยห่วงยางทำไม เราก็จะไม่ออกจริง
ขอบคุณมากครับพี่
ต้องห่วง